นี่คือภาพสามคน คนต้นแบบจากชุมชนยาบี พื้นที่หมู่ห้า บ้านคู ตำบลยาบี อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ที่ได้ประกาศนียบัตรเชิดชูเกียรติ คนหัวใจเพชร เลิกเหล้าตลอดชีวิต จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ให้เป็นบุคคลตัวอย่างเลิกเหล้า เพื่อเป็นเพื่อนช่วยเพื่อน และคอยให้กำลังใจกับผู้ที่ตั้งใจเลิกเหล้าในชุมชน
เดินมาตั้งแต่นุ่มๆแต่ว่าก็ดื่มมา
ค่ะ
ดื่มมาตั้งแต่ไม่ได้เมียนู่นแหละ
เดิน มาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนกระทั่งว่ามีลูกมีอะไรนี่แหละ
ค่ะดื่มหนักไหมคะคุณลุง
ดื่มจนเพื่อนพามาส่งนั่นแหละ
อืม
พูดดื่มหนัก
พูดตรงๆไปเลย
ยี่สิบห้า รุ่นกำลังเที่ยวเลย พ่อแม่ว่ายังไงก็ไม่ฟัง ว่าก็ไปเสีย
ประมาณสี่สิบกว่าป่า ดื่มเหล้า ก็ประมาณ ห้าสิบอะไร ไม่เอาแล้วเลิก เพราะว่าเสียต่างๆ เสียต่างกำลัง
ตอนที่ดื่มมันมัน มันอาการไม่ค่อยดี เวลาเรากินหนักมันไม่ได้เรื่องอะ ร่างกายก็ไม่ดี
มันหมอว่าไปไปไปเช็คก่อนที่จะมาเข้าอสมไปเช็คที่ปัตตานีไหมเขาว่าถ้าว่าไม่ไม่หยุดบุหรี่กับเหล้านี้ น่าจะอยู่ไม่นาน
สุขภาพไม่ค่อยดีครับตอนนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเดี๋ยว มือตู้มือตาก็มันเด็ดเมามันมีอ่ะ ผมเลิกเลิกเลย ไม่เอาเลย
พอเริ่มเห็นผลกระทบในด้านต่างๆ ทำให้ทั้งสามคนเริ่มหาทางออกให้กับตนเอง ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหักดิบหรือเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนในการเลิกดื่ม จากความคุ้นเคยและจากประสบการณ์ในอดีต จนทำให้ทั้งสามท่านได้มาพบกับพี่ย้อย และได้รู้จักกับโครงการเลิกเหล้า ทำให้เริ่มเห็นทางออกและการหยุดพฤติกรรมของการดื่มของตนเองที่ชัดเจนขึ้น
ก็มีพี่ย้อย พี่ยาเข้ารวมโครงการ
ค่ะ ตอนนั้นคุณลุง
อสม หลายๆคนนี่แหละช่วยช่วยกันพูดไง
อสมย้อยก็ว่าเข้าร่วมโครงการงดเหล้าข้ามพรรษาไหม พอข้ามไปปุ๊บ มันเอ๊ะมันจะทำได้ไหมเนาะ ถกเถียงกันจากกับหัวใจตัวเอง จะได้ไหมเนาะ พอฮดเหล้าข้ามพรรษาใช่ไหมจิตมันศรัทธาสิ เห็นปุ๊บวันนี้โอ้ยได้ทำยังไงจิตใต้สำนึกบอกว่าสัจจะแล้วต้องถอยถอยมาหนึ่งก้าว ไอ้ชุดที่ว่าตั้งวงกันนี้ไม่ต้องเข้าไป บุหรี่นี่ หยุดใหม่ๆมันหอมนี่ พอขาดปุ๊บโอ้โหเดี๋ยวนี้ออกเลยมิ้นเลยไม่ไม่เข้ากัน
เวลาเขามีงานอะไรมันเนี่ยอ่าไปถึงเห็นเพื่อน ชวนตอนนั้นก็มันกระโดดแบบพยานตนไว้ในโบสถ์เร็วดูอ่าว่า ห้ามกินเหล้านะถ้าเป็นเดี๋ยวว่าเป็นไปพนุปนี่พวกก็เที่ยวกัน ผมไม่เอา พยานตนในโบสถ์วัดวัดตุยุ่งอะไร
จิตใต้สำนึกเราคิดว่าเออเราทำได้เออแค่ปีเดียวเข้าไปนี่ ไปประกาศกลางประชุมเลย เลิกตลอดชีวิต
ก็คิดอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเราหยุดได้สามเดือน แล้วเราจะหยุดต่อได้ไหม ถ้าเราหยุดได้ก็หยุด หยุดกระทั่งทุกวันนี้
โอ้โหหนึ่งเงินก็เพิ่มขึ้นสองสุขภาพกายแข็งแรง แต่ก่อนจะหอมแก้มทีเมียตบเลยมิ้นควันบุหรี่ งดสูบงดเที่ยวทุกอย่าง ทำงานอย่างเดียวเก็บเก็บเงิน โอ้ไม่น่าเชื่อดูที่มาเป็นบ้าน
พอเลิกแล้วรู้สึกว่ามันก็ดีเลย
ภูมิใจในตัวเอง
มันก็ภูมิใจในครอบครัวในครอบครัวเขาก็ภูมิใจเราได้เล็กได้น้อยเราก็พอได้เก็บไว้ได้ ลดค่าใช้จ่าย มันมันดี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 กว่าเก่าดีกว่าตอนเราดื่ม
ทีแรกต้องมีสัจจะก่อนถ้าไปเข้า พรรษานะถ้าเราไม่มีสัจจะในในพระพุทธศาสนาเราก็ ไม่มีความหมาย
ก็บอกไปพี่น้องๆที่ลูกๆหลานๆที่เขากินนั่นครับเพราะว่าน้องแต่ว่าอายุมากหรือที่ว่าเขาวัดวัดบุญหรือว่าไปทำของที่กิจกรรมอะไรที่บ้านเราที่ทำได้นะครับนะ
ทุกวันนี้ทั้งสามคนกลายเป็นตัวอย่างของคนที่เลิกเหล้าได้สำเร็จ นอกจากจะส่งผลให้สุขภาพและความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้นแล้ว ทั้งสามยังลุกขึ้นมาทำหน้าที่ช่วยเพื่อนในชุมชน ที่ยังคงประสบปัญหาการดื่ม ด้วยการเข้ามาให้ความรู้ แบ่งปันประสบการณ์และเสริมกำลังใจ เพื่อให้เขาเหล่านั้นสามารถเลิกดื่มได้สำเร็จ